เคยไหมครับ เวลาที่เราอยู่ในห้องคนเดียวแล้วเราได้กลิ่นผิดปกติ อย่างเช่น กลิ่นควันธูป กลิ่นควันบุหรี่ แต่ว่าต้นตอของกลิ่นนั้นมันไม่มีอยู่จริง ท่านไม่ได้กำลังเผชิญกับสิ่งลี้ลับนะครับ แต่ว่าท่านกำลังมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแฟนทอสเมีย หรือภาวะที่จมูกรับกลิ่นที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ ภาวะแฟนโทสเมียก็คือภาวะที่จมูกได้รับกลิ่นผิดปกติ แต่ว่าไม่สามารถหาต้นตอของกลิ่นนั้นได้ กลิ่นที่ผู้ป่วยที่มีภาวะแฟนโทสเมียจะได้กลิ่นนะครับ อย่างเช่นกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกลิ่นอุจจาระ กลิ่นเหม็นไหม้ กลิ่นควันธูป กลิ่นควันบุหรี่นะครับ หรือว่าเป็นกลิ่นสารเคมี สาเหตุของการเกิดภาวะแฟนโทสเมีย ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจน เชื่อว่าสัมพันธ์กับสาเหตุดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือสาเหตุจากการเกิดอุบัติเหตุกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะแล้วก็สมองนะครับอย่างที่สองก็คืออาจจะเกิดตามหลังจากการติดเชื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนบน เช่นการติดเชื้อโควิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแฟนทอสเมียตามหลังได้ อย่างที่สามนะครับก็คือเป็นความผิดปกติของสมองและระบบประสาทเอง อย่างเช่นเนื้องอกสมอง ภาวะสมองอักเสบ ภาวะลมชัก ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดสมองนะครับ หรือว่าเป็นโรคความเสื่อมของสมองเอง อย่างเช่นโรคพาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์ อย่างที่สี่อาจจะเป็นปัญหาจากโรคทางจิตเวชนะครับ อย่างเช่นโรคจิตเภทหรือโรคซึมเศร้า อย่างที่ห้าปัญหาที่เราสูดดมสารพิษในอากาศเป็นเวลานาน อย่างเช่นยาฆ่าแมลง บางคนก็เป็นเดือนสองเดือนก็หาย แต่บางคนเนี่ยเป็นหลายปีแล้วก็ไม่หายสักทีหนึ่งครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าภาวะนี้เกิดเป็นเวลานาน ก็จะทำให้เบื่ออาหารน้ำหนักลด แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นในระยะยาวเนี่ยก็จะส่งผลต่อความมั่นใจในการเข้าสังคมครับ ไม่กล้าออกไปรับประทานอาหารกับใคร จะส่งผลระยะยาวได้ครับ กลุ่มคนไข้ที่เขาทราบเองว่าเป็นภาวะความผิดปกตินะครับ อย่างเช่นได้กลิ่นควันบุหรี่หรือว่ากลิ่นธูปอะครับ แต่เขาแน่ใจว่าต้นตอของกลิ่นนั้นน่ะมันไม่มีอยู่จริงแน่ๆ ก็มาหาหมอคอจมูกเพื่อที่จะหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่าในบางกรณีเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่ามันเป็นภาวะผิดปกตินะครับ อย่างเช่นตัวอย่างคนไข้ที่หมอเคยเจอเนี่ย คนไข้อ่ะได้กลิ่นสารเคมีอยู่ในบ้านตลอดเวลา และคนไข้เนี่ยคิดว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นโรงงานผลิตยาบ้าจะแจ้งตำรวจแล้ว แต่ว่าญาติคนไข้เนี่ยคิดว่าต้นตอของกลิ่นมันไม่มีอยู่จริงแน่ๆ จึงพาคนไข้เนี่ยมาตรวจหาสาเหตุว่ามันมีความผิดปกติอะไร แล้วก็พบว่าคนไข้เนี่ยกำลังมีภาวะแฟนทอสเมียอยู่นะครับ ปัจจุบันเนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับว่าปัญหาของภาวะแฟนทอสเมียเนี่ยเกิดจากอะไร ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีการรักษาใดนะครับที่การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะรักษาแล้วแล้วทำให้ภาวะแฟนทอสเมียหายขาดได้ แต่ว่ามีการติดตามผู้ป่วยที่มีภาวะแฟนทอสเมียนะครับติดตามระยะยาวเพราะว่าหายได้เองมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดส่องกล้องนะครับแล้วก็ส่องกล้องในโพรงจมูกแล้วก็เอาเยื่อบุผิวรับกลิ่นในโพรงจมูกออก การรักษานี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่ว่าผลข้างเคียงจะค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นแนะนำปรึกษาหมอหูคอจมูกเพื่อที่จะเลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุดกับท่านต่อไปครับ ภาวะแฟนโทสเมีย ถ้าหากว่าเกิดอาการร่วมกับอาการอย่างอื่น อย่างเช่น มีเลือดกำเดาไหล มีเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับ หรือว่ามีความผิดปกติของระบบประสาทอย่างอื่น แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ เพราะว่าต้นตอของการเกิดภาวะแฟนโทสเมียเนี่ยอาจจะเป็นภาวะร้ายแรงก็ได้ อย่างเช่นเนื้องอกในจมูก หรือว่าเนื้องอกในสมองครับ แนะนำว่าให้มาตรวจกับหมอคอจมูกเพื่อหาสาเหตุที่แน่นอนให้ชัดเจนดีกว่าครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน